สวัสดีครับผมทักทายกันอีกเช่นเคยครับ ยามเช้าครับผม วันนี้ก็เข้าป่าตามหาหน่อไม้นางดินอีกเช่นเคยครับ เพราะว่าท้ายฤดูกาลแล้วครับ จะมีหรือว่าไม่มีก็ไม่รู้นะครับ อาจจะโผล่ยาวบ้างแล้ว ไปครับผม ถ้าเจอหน่อบงก็เอาหน่อบงไปเนี้ยหน่อถุงครับผม แต่อยากได้หน่อในดินอยู่ครับ หน่อนางดิน น่าจะเหลือบ้างอยู่ครับ หรือว่าโผล่ยาวหมดแล้วครับ โอ้โห โผล่ซะยาวเลย ใหญ่เตะๆครับ ดู โผล่ยาวเลย หน่อนางดิน รอยแตกๆต้องดูรอยแตกๆครับ ขออนุญาตดูก่อนครับผม นี่ครับ มันหลบอยู่หลังตัวนี้นี่ เจอ ยังพอมีอยู่ โอ้ขาวจั่วเลยครับ นี่ครับ อพอมีอยู่ครับพอมีอยู่ นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับผม กดถ่ายแล้วกดมาได้ มากดตอนเอาได้แล้วครับ เอาแล้วครับก่อนนี้ได้สองอยู่ครับ ขาวๆเลย นี่ครับมานี่ห่างเจ็ดใหญ่ สองสอง สวยๆ นี่ครับหน่อกำลังโผล่ โผล่ประมาณนี้เอาแล้วครับต้องเอา ไม่ค่อยมีแล้วครับหน่ออันนี้ก็เอาครับ แต่สองอันนี้ไม่เอาแล้วครับนี่ครับอันนี้หางใหญ่ๆเลย จะเอาอันนี้ในนี้ครับ ขุดกันเลยครับผม กำลังงามเลยครับ โอ้มีสามเลยครับ เดี๋ยวขอย้ายมุมหน่อย เอาครับผม อ่อนๆเลยครับ นี่ งามๆอยู่ นี่ครับหนึ่ง เห็นนะครับ โอ้โห นี่ครับ สามใหญ่ๆเลยครับ เออหางที่สองครับไม่ใช่หางที่สาม ขาวๆเลยครับ สูงไปแล้ว โอ้โห นี่ครับ ขาวๆ สามเลยครับที่นี่นี่ เขียมแล้วครับ ไม่ค่อยมีแล้วครับต้องเอาครับผม โผล่ประมาณนี้แล้วครับ เอาครับผม ยังดีกว่ามาได้ครับ นี่ โอ้ โอ้งามเลยครับ ใหญ่ๆเลย นี่ครับมีนี่อีก ใหญ่ครับ ต้องสับหลายๆทีครับผม โอ้โหเล่นมาเสียเหนื่อยเลย หางนี่ โอ้โห ใหญ่เต๊ะๆครับ งามครับผม หน่อวันนี้นี่แต่ นี่ครับมาเจอเห็นแล้วครับ อันนี้ก็โผล่หน่อยครับนี่ สองครับ ลองขุดดูอันใต้นี้ก่อนครับผม แห่งมันใหญ่ครับ มันก็จะซับยากหน่อยครับช่วงนี้ โอ้โห นี่ นี่ครับขาวๆเลย นี่ครับต่อด้วยอันด้านบนนี่เลยครับ โอ้นี้ แก่ครับ แมงเห็ดก้านี่ แมงกินก้า ผมดูเหมือนแมงจะกินนะครับ ธรรมดามันน่าจะใจอย่างนี้ โอ้ไม่ดีครับแมงกินแล้วครับ นี่ครับ แมงเจาะหมดแล้วครับ เสียดาย อุ้ย ครับผม นี่ครับผม เหมือนงาช้างเลย นี่สองครับ สองงามเลยครับ อือ โอ้โห โอ้โห นี่ หางมันใหญ่ครับ หางมันใหญ่ มันเลยขุดยากหน่อยเหมือนงาช้างเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเหมือนงาช้างเลย อันหนึ่ง โอ้ ไปโดนอะไรมันเฮ้ย ผมซับถูกตะกี้แล้วครับเสียดายแต่แต่ ดู เสียไปประมาณนี้เลย ดูเจ็ดหนุ่มครับ ได้สอง นี่ครับจอบผมไปถูกใส่มาละนี่ ได้สั้นหน่อยครับอันนี้นี่ อันนี้ได้ยาวเลย โอ้ย นี่ครับมีสามอันครับอันนี้โผล่ยาวแล้วครับ มาเอาสักกำ เหนื่อย อันนี้โผล่ยาวมากแล้วครับ อันนี้นี่มดหุ่มไว้อยู่ครับ โอ้เขาถ่ายอยู่ครับอันนี้นี่เอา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  เอาแน่นอนอันนี้ ขุดครับผม ทรงขาวๆเลยครับท่านนอกแบบนี้ ได้อยู่นะ โอ้นุ่มอยู่ครับ อืม ขาวๆเลยครับ ดูหน่อซางก่อนนี่ครับใหญ่มาใหญ่ นี่ครับ ดูครับดูใหญ่มาใหญ่ สงสัยอ่อนไปหน่อย อันนี้ยาวละ โผล่ยาวเกินแล้วครับอันนี้ เต็มปีละ นี่ก็โผล่ยาวละ นกเยอะแยะเลยครับ ต่างคนต่างหากินเหมือนกัน มันก็หากิน นี่ครับนก ส่วนมากหน่อมันจะยาวหมดแล้วครับ เนี่ยดูหน่อยาวหมด นั่นครับ ยาวหมดเลย งามๆทั้งนั้นครับ ดู อันในดินนี่หมามีเลยครับ นี่ครับ กำลังโผล่ครับนี่ โอ้สุดยอดครับอันนั้นเอา สองแห่งนี้เหมาะขนาดนะครับ ขุดครับผม งามเลยครับอันนี้ใหญ่แน่นอนครับ โอ้โห โอ้มีดไม่ไหวครับ นี่ประมาณนี้ โอ้ลุลุลุ ไอ้ตัวใหญ่ว่ะ นี่ครับ โอ้ ดินมันเปียกครับ ยอเฮ้ย ทางนี้ ปัดตะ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  นี่ก็หน่อไม้หกเลยครับ แต่เนี่ยว่านี่อันนี้นี่ โอ้โห หน่อยักษ์เลยครับอันนี้นี่ ปัดโท หน่อยักษ์ นี่ครับ ใหญ่เลยงามๆโทคุ้มเลยครับ ดูเพื่อนมันครับนี่เพื่อนมันใหญ่ละสูงละ ครับ คลิปนี้ผมก็ คงสรุปผลงานไว้แค่เพียงเท่านี้ครับผม หน่อก็มันโป้นหมดแล้วครับ แต่ถือว่าได้อยู่ครับวันนี้ครับหางเก็ดใหญ่ครับงามๆทั้งนั้นครับ ได้หม้อหนึ่งอยู่ครับต้ม อันนี้นี่ใหญ่ๆเลยครับงามๆ จะได้ผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดครับผม คลิปนี้ก็ได้ประมาณเนี้ยครับหน่อมันก็เริ่มโผล่ยาวแล้วครับ ปะกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้านว่ากี่กิโลครับ